สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวราศี มีน กรกฎ แล้วก็ พิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ไทยๆนะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ส่วนวันที่เราพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็ ให้เก็บเอาไว้นะคะ สิ่งใดที่ ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปนะคะ ขออนุญาตทำเป็นเรื่องเล่านะคะ เพราะว่า ไม่อยากใช้เวลานานๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ บางคนคุยกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เหมือนคุณทั้งสองคน มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะ หรืออาจจะ กำลังเริ่มต้น ที่ดีกับใครนะคะ แล้วก็ เขาก็รู้สึก ดีกับคุณนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะพัฒนากัน ได้ด้วยนะคะ คุณกับเขาบางท่านนะอาจจะ เป็นแฟนกันแล้ว หรืออาจจะเป็น สถาบันครอบครัว หรือ คุณอาจจะ เติมเต็ม ให้กับเขานะคะ ดูแลเอาใจใส่ หรืออาจจะเป็นครอบครัว นะคะ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ คนคนนี้เขาเป็นคนขี้เล่นนะคะ เขาไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ชัดเจนกับเรา คนคนที่ ทำตามหัวใจตัวเอง ทำตามใจตัวเองนะคะ ทำตามอำนาจกิเลส ไม่ได้มีความ มั่นคงกับเรานะคะ อยากไปก็ไป อยากมาก็มานะคะ ไม่ได้แคร์ความรู้สึกเราเลยนะคะ คุณไปเจอคนที่เจ้าชู้นะคะ หรือ คุณไปเจอคนที่เขา ดึงใครเข้ามากลายเป็นความรักสามเศร้านะคะ บางท่านอาจจะมีการสิ้นสุดกับอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ บางคนความรักอยู่ไกลนะคะ อาจจะมีการห่างเหินกันได้นะคะ เราคบ เราไม่มีค่าเลยในสายตาเขานะคะ เขาไม่เคยใส่ใจเราเลย ทั้งที่ เราดูแลเขาทุกอย่าง คอย support เขาทุกอย่าง หรือบางท่านอาจจะไปเจอคนที่ ทำงานเยอะ ทำงานมาก ออกแนว บ้างานก็ได้นะคะ ทำแต่งาน แล้วก็เดินทางบ่อยนะคะ ทำแต่งานก็เลยอาจจะ ไม่ได้ มีเวลามาใส่ใจคุณนะคะ หรือบางกรณีก็อาจจะเป็น รักสามเศร้านะคะ ที่เขาดึงใครเข้ามานะคะ เขาเจ้าชู้ก็ได้นะคะ คุณให้โอกาสเขา มาหลายรอบก็ว่าได้นะคะ เรามาดูนะคะคนที่เงียบไปเขาทำอะไรอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้นะคะ เป็นเจ้านายเราก็ได้ เป็นผู้บริหารก็ได้ หรือ ทหารตำรวจนายพลนายพันต่างชาติ ก็เป็นได้นะ เป็นคนเดินทางบ่อยนะคะ เขาก็เหงาเหมือนคุณนะคะ บางท่านเป็นความ ขัดแย้งนะคะ เป็นความที่ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือบางท่านก็ ไปจับโป๊แตกอะไรได้นะคะ เขารู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึก ผิดอะไรกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาอยากอยู่กับตัวเองโฟกัสเรื่องงานเรื่อง เงินนะคะ แต่ ถ้าเขาไปดิวกับใครนะคะ ตอนนี้เขาโสดแล้วนะคะ ถ้ามีเรื่อง ทะเลาะกัน หรือไม่เข้าใจกัน มันเหมือนคนคนนี้เขากำลัง โฟกัส ในสิ่งที่ตัวเองจะทำนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องที่เขา สนใจนะคะ หรือกำลัง ทบทวนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ถ้าเขาไปดีลกับใครนะคะ เป็นรักสามเศร้ากับใคร เขาได้รับวิบากกรรมนั้นแล้วนะคะ อาจจะโดนเขาหลอกเรื่อง การเงิน การทองก็ได้นะคะ หลอกเอาเงินทองเรานะคะ หรือความรักมันไปต่อกันไม่ได้นะคะ เขา แอบทำอะไรลับหลังเรานะคะ เขาก็อาจจะได้ เจอคนที่ไม่จริงใจกับเขานะคะ เขารู้สึก อย่างไรกับคุณนะคะ คนคนนี้อยากไปต่อกับคุณนะคะ บางคนก็ห่างกันไป1เดือน 4เดือน หรือ6เดือน หรืออาจจะมีมากกว่านั้นนะคะ บางคนเกิดจากความ ขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะ เขาเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะคะ เขาก็ ยังอยากได้คุณคืนนะคะ เขารู้สึก ผิดแล้วก็เสียใจที่ ทำอะไรบางอย่างกับคุณเอาไว้นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ ยังคงเสียใจกับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ เขายังคงอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ เขาอยากมาง้อคุณนะคะ เขากำลังวางแผน คิดที่จะมาง้อคุณนะคะ เขาอยากคืนดีกับคุณ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาคิดว่า คุณคือสิ่งที่ดีสำหรับเขานะคะ เขาเครียดมากนะคะ ที่เขา ไม่ได้คุยกับคุณ เขากลัวว่าเขาจะเสียคุณไปนะคะ หรือเขาอาจจะเสียคุณไปแล้วก็เป็นได้นะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ สำหรับคุณในตอนนี้นะคะ คุณต้องการความเท่าเทียมนะคะ ที่ผ่านมาคุณเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ ให้แค่เงินทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม ให้ความรักให้ความซื่อสัตย์ ให้ความจริงใจ แต่ดูเหมือนคุณจะหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณ ไม่อยากได้ความรักที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มีคนเดิมๆอยากกลับเข้ามา ขอโอกาสคุณนะคะ คือเขาตัดคุณไม่ได้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ คุณชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระ คุณอยากได้คนที่มีศีลเสมอกับคุณนะคะ หรือ เขาอาจจะไปสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรให้ได้ คืนดีกับคุณก็เป็นได้นะคะ จะมีคนมาง้อแล้วก็ ติดต่อคุณนะคะ แต่คุณ จะ ดูความมั่นคงของเขานะคะ ดูการกระทำของเขาเป็นหลัก แล้วคุณก็ ชั่งใจในตัวเขาด้วยนะคะ ว่าเขา จะมีความพยายามมากแค่ไหน ถ้าเขาไม่มีความพยายามจริงๆ คุณก็ไม่เอานะคะ ตอนนี้คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะ คุณอยากได้ความรักความจริงใจนะคะ แต่ตอนนี้คุณ รักตัวเองแล้วก็มีสติมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาคุณรักเขามาก แต่เขา เพิ่งจะมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เพิ่งจะมาเห็นกันในตอนนี้นะคะ แต่ จะมีคนบางคนนะคะ มาขอโอกาสคุณนะคะ มาง้อ มาขอคืนดี แล้วก็อยากได้คุณกลับคืนนะคะสำหรับคลิปนี้ ของชาวธาตุน้ำก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าท่านใด ชื่นชอบในการดูแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ